อดีตคู่จิ้นอย่างนุ๊กปายนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานนะครับว่าทางหนุ่มนุ๊กธนดลนะครับเข้าพิธีอุปสมบท ลาบวชลาสิกขาบทไปที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นการจัดงานที่ต้องบอกว่าเป็นงานบุญครั้งใหญ่นะครับขณะ ขณะเดียวกันทางด้าน ป๊ายปาย นะครับป๊ายปายเนี่ยก็เป็นคู่จิ้นกัน ก็มีการไปร่วมพิธีร่วมงานบวชของคุณหนุ่มนุ๊กธนดลพร้อมกับขออโหสิกรรม กับสิ่งที่เคยล่วงเกินนะครับแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญครั้งใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนก็คือวันนี้นะครับนักร้องหนุ่มนุ๊กธนดลเข้าพิธีอุปสมบทที่จังหวัดขอนแก่นตามประเพณีนะครับโดยมีครอบครัวคนสนิทแล้วก็แฟนคลับเนี่ยเข้ามาร่วมอนุนาเอ่ออนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมากนะครับ โดยทางด้านเจ้าตัวเนี่ยมีการโพสต์ภาพลาบวชก่อนหน้านี้ด้วยนะครับบอกว่าเนื่องด้วยข้าพเจ้านายธนดลศิริแววจะเข้ารับการอุปสมบทในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติญาติสนิทมิตรสหายและทุกท่านที่เคารพนับถือร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีอุปสมบทครั้งนี้ กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม จะด้วยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ในภพชาตินี้หรือชาติใดก็ตาม ขอให้ทุกท่านอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญในการอุปสมบทของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ นี่นะครับขณะเดียวกันก็มีการเปิดเผยภาพนะครับอดีตคู่จิ้นอย่าง ปาย นะปายโอริโอหรือว่าปายฉัตรนภาเนี่ยก็มีการโพสต์ภาพขณะไปร่วมปลงผมของหนุ่มนุ๊กธนดลนะครับพร้อมกับระบุข้อความว่า ขออโหสิกรรมนายธนดลศิริแววนุ๊กธนดลที่เคยล่วงเกินทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี ทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ขออนุโมทนาสาธุบุญใหญ่ในครั้งนี้ ในการอุปสมบทเพื่อทดแทนคุณบิดามารดาด้วยความตั้งใจดีในครั้งนี้ ท่ามกลางแฟนคลับก็เข้ามาร่วมคอมเมนต์นะครับแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญเกือบหมื่นคอมเมนต์เพียงแค่โพสต์ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นการอนุโมทนาบุญนะครับก็อนุโมทนาบุญกับหนุ่มนุ๊กธนดลด้วยนะครับแล้วก็นะครับทางด้านปายอดีตคู่จิ้นก็มีการไปร่วม พิธีนะครับร่วมปลงผมด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นอดีตคู่จิ้นก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าเกิดขึ้นนะครับเป็นดราม่าที่หนักซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ผ่านไปได้ แต่ก็ต้องบอกว่าหนักหน่วงพอสมควรจนต้องมีการออกมาชี้แจงกัน ซึ่งการบวชครั้งนี้เนี่ยหนุ่มนุ๊กก็เคยออกมายืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับกระแสดราม่าที่ตนเองเนี่ยโดนถาโถมอย่างหนักมาก่อน นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกัน แต่ก็ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็เข้าพิธีอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับโดยมี หนุ่มปายอดีตคู่จิ้นเนี่ยก็ไปร่วมพิธีปลงผมนะครับแล้วก็ อโหสิกรรมในสิ่งที่เคยล่วงเกินกันไว้ด้วย ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ